อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
คุณผู้ชมครับกับข้าวเย็นนี้นะครับปอนก็ยังอยู่กับป้าหม่องนะครับแน่นอนฮะว่าเรามาถึงพิมายทั้งทีตลาดแห่งนี้เราก็ต้องมาให้ได้นะครับนั่นก็คือตลาดอะไรฮะ
ตลาดเมืองใหม่
ตลาดเมืองใหม่หรือว่าตลาดสดแม่ทองดีนั่นเองนะครับคือคนแถวนี้เขาจะเรียกตลาดเมืองใหม่กันนะฮะก็จะมีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่วัตถุดิบในการปรุงอาหารต่างๆนะครับหลายๆคนก็จะมาซื้อที่ตลาดแห่งนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้เมนูที่ป้าหม่องจะพาผมไปทำเนี่ยคือเมนูอะไรฮะ
ขนมจีนเหมือดค่ะ
ขนมจีนเหมือด
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นขนมจีนเหมือดฮะ
คือเราจะ มีปลาป่น
อ่า
แล้วก็มีหอมแดง
ครับ
แล้วก็ตะไคร้
อ๋อ
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็เวลาจะทานก็เป็นใส่น้ำปลา แล้วก็พริกป่น
อ๋อโอเคก็แล้วมันต่างจากขนมจีนปกติยังไงฮะ
ขนมจีนปกติจะเป็นขนมจีนน้ำยา
อ่า
อันนี้มันเป็น เป็นแห้ง ๆ น่ะค่ะเป็นแห้ง
อ๋อมันจะมีความแห้งนะฮะ
ๆ ค่ะ
เอางี้เผื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะยังนึกภาพไม่ออกงั้นเดี๋ยวเราให้ป้าเหมือดเนี่ยพาผม
ป้าหม่องป้าหม่อง
ไป อ่ะป้า ป้าป้าเหมือดซะแล้วนะฮะแหมอันนั้นขนมจีนขนมจีนเหมือดแต่เนี่ยป้าหม่อง
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวให้ป้าหม่องเนี่ย
เออ
พาไปซื้อวัตถุดิบที่จะเอาไปปรุงขนมจีนเหมือด
ค่ะ
ถูกไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวป้าพาผมไปเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไปกันเลยครับไปครับไป
อา
ไปเลย
ไปเลย
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
เอาละเมนูนี้ขนมจีนเหมือด
ค่ะ
พาไปเลือกซื้อหน่อยว่าปกติแล้วการทำขนมจีนเหมือดเนี่ยต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างฮะ
ค่ะ มีปลาป่น
พวกปลาป่น
ค่ะ
แล้วก็ต้องมี
มีตะไคร้
ตะไคร้
แล้วก็หอมแดง
หอมแดงอ่านี่ได้ไหมร้านนี้ได้ไหมฮะอ่านี่เลย
ค่ะ ได้ค่ะ อืม
ใช้อะไรบ้างปลาป่นเราเตรียมไว้เรียบร้อย
ค่ะ
ตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
อ่าตะไคร้หอมแดง
ค่ะ
อ้าวเลือกซื้อเลยแล้วกันในนี้หอมแดงต้องใช้เยอะขนาดไหนปกติถ้าจะทำแบบ
ค่ะ
เอาถ้าถ้ากินสักห้าคนนี่ใช้เยอะขนาดไหนสักห้าคน
สักหอมครึ่งกิโล
อ่าครึ่งกิโลอะไรอย่างนี้นะอ่าครึ่งหอมครึ่งกิโลแล้วใช้อะไรอีก นอกจากหอมตะไคร้
ตะไคร้ ค่ะ
อ่าตะไคร้
ค่ะ ตะไคร้ครึ่งกิโล
อ่าตะไคร้ครึ่งกิโลหอมครึ่งกิโล
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรฟักฟักทองต้องไหมไม่ต้อง
ฟักทองไม่ต้อง อันนั้นมันเป็น
ไม่ต้องอันนั้น คนละคนละเมนูอ่าแต่อันนี้ขนมจีนแกงอ่าขนมจีนเหมือดใช่ไหม
ข้าวแข ข้าวแข็งนะ ค่ะ
อ่าใช้แค่นี้แล้วมีอะไรอีกไหม
ปลาป่น
ปลาป่นอ่ะก็ผักก็ประมาณนี้แล้วกันเลือกซื้อผักอ่ะมาเลยพี่ใส่ถุงให้ผมหน่อยฮะ
ค่ะปลาป่นมีแล้วค่ะ อา
ประมาณนี้นะครับ
<chuckles>
แน่นอนว่าคนที่เคยกินเอ่อเคยกินพวกขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีนกะทิ คือจะต่างกันเลย
ค่ะ
นี่โอเคนะครับอ่ะโอเคเท่าไหร่ฮะ
เท่าไรคะ
หกสิบบาทอ่ะหกสิบบาท
อาหกสิบ บาท
นี่นะฮะ
นี่
หกสิบบาท แบงค์ยี่สิบสามใบ
<chuckles>
เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมฮะ
อา อา
หลังจากที่เราเลือกซื้อวัตถุดิบแล้วขนมจีนเหมือดจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรา
อา จ่ายเงินค่ะ
ให้ป้าหม่องนะครับพาผมไปทำกันเลยนะฮะอ่ะตามมาเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปทำขนมจีนเหมือดครับ อ่ะโอเคนี่นะเรียบร้อยโอเคไป
ค่ะ ค่ะ ไป
ขอลองคลุกได้ไหมขอลองคลุกนะ
ค่ะ
การการการคลุกนี่ต้องมีวิธีอะไรไหมหรือว่าสับสับสับเลย
ค่ะ <chuckles>
เน้นสับเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ให้มันขาด <chuckles>
ให้มันขาดกัน
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้ ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมนูนี้จะเป็นเมนูที่หลายคนเนี่ยเคยกินกันอยู่แล้วแต่ว่ามันจะแปลกแตกต่างไปจากเดิมยังไงขนมจีนเหมือด
เหมือดค่ะ
ทำไมถึงเหมือดคืออะไรฮะ
เขาเรียกปลาป่น แต่ก่อนเขาเรียกขนมจีนปลาผง
อ๋อแต่ก่อนนี่คือขนมจีนปลาผงก็คือมีมีผงของปลาอยู่ในขนมจีนแต่ทีนี้เขาเปลี่ยนมาเรียกเป็นขนมจีนเหมือด
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าขนมจีนเหมือดนี่ต้องมีส่วนผสมเอ่อวัตถุดิบอะไรหลักๆมั่ง
มีปลาป่น
ปลาป่นเป็นเนื้อเนื้อปลาอะไรฮะ
เนื้อปลาช่อน
ปลาช่อนอ่าโอเคต้องเป็นต้องเป็นปลาปลาช่อนเท่านั้นไหม
ปลาขาวก็ได้ค่ะ
ปลาขาวก็ได้ปลาดำได้ไหม
ปลาค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้นะฮะต้องเป็นปลา
ดำไม่มีคนกิน
ไม่มีคนกินนะปลาขาวปลาช่อนพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ่าโอเคนะครับแล้วก็จะต้องมี
ใส่หอมแดง
หอมแดงหน่อยนี่นะฮะหอมแดง
ค่ะ
หลังจากนั้นอ่ะพริก
ตะไคร้
อ่ะตะไคร้พริกพวกนี้นะครับ
พริกป่นค่ะเป็นตัว
พริกป่นนะฮะรวมถึง
ส่วนผสม
ถั่ว
ถั่วฝักยาวกับถั่วงอก
ถั่วฝักยาวกับถั่วงอกนะครับแล้วก็มี
น้ำปลา
น้ำปลา อ่าแค่นี้เลยฮะ ไม่ต้องใส่อย่างอื่นแล้ว
ค่ะ
น้ำตาลน้ำตาลเพิ่มหวานไม่ต้อง
ค่ะ ไม่ต้องหวาน
แค่นี้เลยนะครับเมนูนี้น่าจะเป็นเมนูที่ทำง่ายนะ
ค่ะ
ไม่น่ายากใครที่ยังไม่เคยลองทำขนมจีนเหมือดเดี๋ยววันนี้ให้คุณผู้ชมทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะฮะอ่ะป้ามองเริ่มเลยฮะอันดับแรกต้องยังไงก่อน
อันดับแรก
ขนมจีนคุณผู้ชมซื้อเส้นมา ใส่เข้าไปเลย
ค่ะ
นี่ป้ามอง อันนี้ทำให้กี่คนเนี่ยทำให้กี่คน บอกคุณผู้ชมก่อน
สองคน สองคน
สองคนกินสบายๆนะฮะอ่าทำให้สองคนกิน
<laughs>
<laughs> โอเค
<chuckles>
เอานะ
ค่ะ
ใส่เส้นไปปุ๊บ
ค่ะ
เอาปลาผง
ค่ะ
เอาละ
ปลาผง
ใส่เข้าไป อ่า ใส่เข้าไปให้มันให้มันพอดีใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ
ใส่หอมแดง
หลังจากนั้นก็หอมแดงตามลงไป
ค่ะ
ไม่ใส่ได้ไหมหอมแดงเนี่ย
ไม่ใส่มันก็ไม่เป็นเหมือดค่ะ
ไม่ใส่ไม่ใช่เหมือดต้องใส่นะฮะเนี่ยของแท้นี่ต้องใส่ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมถึงใส่
ตะไคร้
ตะไคร้นะฮะตะไคร้หอมแดงปลาผงเสร็จปุ๊บ
ค่ะ พริกป่น
พริกป่นซะหน่อยอ่ะแล้วแต่แล้วแต่ว่าคนชอบกินเผ็ดไม่เผ็ด
ค่ะ
ก็แล้วแต่เลยของพวกเรานี่ก็ยังไงฮะเผ็ดนิดเผ็ดหน่อยรวมถึงน้ำปลา
ค่ะ ค่ะ
อ่าน้ำปลานี่ก็ต้องมีหน่อยหนึ่งนะครับใส่เข้าไป อ่า ประมาณหนึ่งนะแล้วคลุกให้เข้ากันเหรอ
ค่ะ
อ๋อ นี่นะฮะ มันเหมือนกับยำหรือเปล่า
ค่ะ
มันใช่ยำขนมจีนไหม
ถ้ายำหนมจีนต้องใส่น้ำปลาร้า แล้วก็มะนาวด้วย
อ๋อคือถ้าเกิดว่า
ค่ะ เหมือด
อ่ะถ้าเป็นเหมือดเนี่ยมันจะ
อย่างเดียว ใส่แค่นี้
เหมือดนี่มันมีความแบบ เอ่อไม่ต้องใส่น้ำแบบฝืดๆเลย
ค่ะ
แห้งๆ
ค่ะ
อ่าน้ำมะนาวไม่ต้องนะฮะ ใส่แค่น้ำปลาพอ
ค่ะ
นะครับน้ำปลาร้าอะไรก็ไม่ต้องใส่เลย
ค่ะ ค่ะ
มีความเป็นเหมือดนะครับ
ค่ะ
ขอลองคลุกได้ไหมขอลองคลุกนะ การการการคลุกนี่ต้องมีวิธีอะไรไหมหรือว่าสับสับสับเลย
ค่ะ
เน้นสับเหรอ
<chuckles> ค่ะ ให้มันขาด
อ๋อ
<chuckles>
ให้มันขาดกัน
ค่ะ
คือ ถ้าไม่ขาดนี่ไม่ใช่เหมือดหรือยังไง
เออ ค่ะ <chuckles>
ต้องให้ขาดนะเอาอย่างนี้ถามก่อนถ้าแบบชอบรสเปรี้ยวเนี่ยมะนาวใส่ได้ไหม
ใส่มะนาว
ใส่มะนาวก็ได้เหรอ
ค่ะ ใส่มะนาว ใส่น้ำปลาร้าอืม
อ่า สรุปก็กลายเป็นยำขนมจีนเลย
ค่ะ
<laughs> อ้าวใช่ไหมอ่าอันนี้แต่อันนี้เป็นเหมือด
<chuckles> ค่ะ
ของแท้นี่ต้องอย่างนี้
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เอาแล้วนี่ไม่ใส่เหรอถั่ว
เอ่อ เวลาจะชิมก็ใส่
อ๋อคุณผู้ชมฮะอันนี้คือเสร็จเลยนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะโชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อนเวลาเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับอือหือ น่ากินเลยนะอ่าก็จะเป็นแบบนี้คือจะมีความแห้งใช่ไหม
ค่ะ
จุดเด่นของเขามันจะเป็นความแห้งที่เดี๋ยวเดี๋ยวลองกินว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะฮะลองตักใส่จานให้คุณผู้ชมดูก่อนอ่าป้ามองจัดมา ตักใส่จานซะหน่อย อ่าโอเค นี่นะครับ จริงๆก็กินเป็นแทนอาหารหนึ่งมื้อได้เลย
ได้ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อ่า
ใส่ถั่วงอก
นี่ไหนไหนไหนใส่ใส่ถั่วงอก อ่า
ใส่ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนี่นะครับ แล้วแต่คนชอบกินหรือเปล่าผักอ่าถ้าใครไม่ชอบกินผักก็
ค่ะ ไม่ต้องใส่
อืมอันนี้ขนมจีนเหมือก
<chuckles> ค่ะ
ขนมขนมจีนเหมือด เสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่นะครับพร้อมเสิร์ฟเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ถ้าเกิดขายนี่อย่างนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าสมมติ
สามสิบ
สามสิบป้าหม่องขายนะครับนี่เลยนะครับที่พี่มายมากินได้นะฮะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับขนมจีน
เหมือดค่ะ
อ่าขนมจีนเหมือดนะครับ <laughs> ลองดูใครที่ยังไม่เคยกินนะครับสามารถทำตามได้เลยนะฮะง่ายๆเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมลองกินดูก่อนแล้วกันนะว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงขนมจีนเหมือดนะครับปกติกินแต่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะขนมจีน กะทิพวกนี้นะครับแต่ลองกินแบบแห้งๆดูก็จะแปลกๆไหม อ่าเดี๋ยวขอถั่วด้วยแล้วกัน นี่นะฮะ อืม อืม ว้าว คือ กลิ่นที่เข้ามากลิ่นแรกคือ กลิ่นของปลา
ค่ะ
เพราะว่า คือด้วยความที่ปลาเนี่ยมันเป็นปลาผงนะฮะพอมันไปคลุกกับเส้น มันเหมือนมันซึมเข้าไปเกือบมันติดเส้นเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมถ้าสังเกตดีๆเนี่ยปลาเนี่ยปลาผงเนี่ยคือติดเส้นเลย แล้วมันทำให้เวลากินเข้าไปเนี่ยกลิ่นปลามาก่อนเลย
ค่ะ
ใช่ไหมกลิ่นปลามาก่อนนะครับและมีความ เค็มความเผ็ดเนี่ยเราเติมได้แล้วแต่คนชอบน้ำตาลกับพริกเนี่ยคือเติมได้ แต่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมเลยฮะให้กินพร้อมกับ ถั่ว
ค่ะ
เพิ่มความนัวเพิ่มไปอีกนะครับ เอาละฮะและนี่คือขนมจีนเหมือดที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินและก็ยังไม่เคยกินด้วยนะครับวันนี้ ใครที่ได้ดูก็ลองทำตามดูแล้วกันนะครับเป็นขนมจีนเหมือดของ เอ่อของพี่ไมค์เลยไหมหรือว่าที่อื่นมีไหม
พี่มายค่ะ พี่มาย
ต้องพี่ไมค์เท่านั้นปกติเขาจะทำช่วงเวลาไหนอันเนี้ยถ้าเป็นขนมจีนเหมือด
ค่ะ ได้ทุก
เทศกาล
โอกาสค่ะ
อ่า
เทศกาลก็มี ไม่เทศกาลก็มีค่ะ
เอามีมีตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ต้องมาที่พี่ไมค์อยากจะได้แบบขนมจีนขนานแท้ขนมจีนเหมือดขนานแท้
ค่ะ
ต้องพี่ไมค์เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าอยากกินฝีมือป้าหม่องก็มาได้เหมือนกัน
ค่ะ
ร้านป้าหม่องอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ติดกับพี่มายโฮเทลค่ะ
พี่ไมค์โฮเทลนะฮะก็สามารถมาชิมฝีมือป้าหม่องได้อยากจะกินขนมจีนเหมือดก็สามารถมาที่พี่ไมค์ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เอาละฮะสำหรับวันนี้ประมาณนี้เนาะป้าเนาะ
ค่ะ
โอเคนะ ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ ดูรายการอยู่นะฮะกับข้าวเย็นนี้เมนูวันนี้คือขนมจีนเหมือดนะครับลองทำตามดูแล้วกันนะครับเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมปอนแล้วก็ป้าหม่องต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้